ทุกคนเราพายเรือมา แล้วเราเห็นว่าตรงเนี้ยมันคืออะไร แล้วเราก็ลองมาแล้วเรือมันก็ไปไม่ได้เลยอ่ะ เราต้องติดเกาะอยู่ตรงนี้นานแน่ๆเลยอ่ะ
ใช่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 
แล้ว แล้วที่สำคัญครับเรามาติดเกาะวันฮาโลวีนด้วยแย่แน่ๆเราไปสำรวจบนเกาะกันดีกว่า
ไปกันไปกัน
ไปดูซิมีอะไรบ้าง
ตรงนี้คือ
ตรงนี้เขาเขียนว่า
เจ็ตสกีต้องเซิร์ฟบอร์ด
เล่น surfboard แต่ว่าเล่นไม่ได้
ใช
จุด่ต่อไปอุ้ยเป็นวันฮาโลวีนจริงๆมีอยากย้ายอุ้ยบาย
เฮ้ย มันนอนอย่างนี้ได้ด้วย
เก้าอี้พังอุ้ยอุ้ยตรงนี้นอนได้แล้วดูสิเขามีใยแมงมุมแล้วก็มีวันฮาโลวีนด้วย
เออนอนสบาย
เฮ้ยเราไปดูข้างในกันไหม
ข้างในไหนครับ
ใน
เนี่ย
อุ้ยในเหมือนในนี้มีปาร์ตี้เลยอะแต่ว่าไม่มีคน
นี่ไง
บายบายเป็นเกาะร้างแน่ๆเลยใช่ไหม
ใช่
ไม่มีใครเลยอะแต่ว่าที่นี่ตกแต่งแบบฮาโลวีน
อุ้ยท่าทาง
โอ้โหมีฟักทองเต็มเลย
ฮะ นี่เดี๋ยวหนูอุ้ยมีเต็นท์ด้วย
ดูสิ
อุ้ย ทุกคนทุกคนน้องบิงเจอเต็นท์
เข้าไป อุ้ยจะเต้นแล้วเหรอ
ใช่
เต็นท์
เราได้เราได้ที่นอนแล้วนู่นเต็นท์อยู่ริมทะเลเลยอุ้ยเรานอนนี่เต็นท์สีขาวเหมือนชุดน้องบิงเลยดูสิ
อุ้ย เต้ น ไปตกน้ำ
อุ้ยน้องไบร์ทตกน้ำโอเคเรานอนนี่แต่ไม่เป็นไร
พ่อแบงค์มันมีบ้านอยู่อีกนะ
ทุกคนครับการที่เรามาติดเกาะแบบนี้เราต้องมีที่นอนมีของกินทุกคนหาของกินเร็ว
หนูรู้ว่าของกินเราหาง่ายมาก
นี่นี่นี่ร้านนี้
ของกินร้านนี้กินได้ไหม
กินได้
กินได้
ไหนอะ มีน้ำไหมอู้มีน้ำหลายอย่างเลยอุ้ยเหมือนเขาให้ทำนะหนึ่งสองสามอ่ะเราทำตามตัวเลขเขาได้ดีไหมใช่
ใช่ หนึ่งสี่สองมัน
นี่หนึ่งหนึ่งหนึ่งอยู่นี่
เราต้องดูเลขหนึ่งก่อน ใช่หนึ่งหนึ่งหนึ่งกดเลยอุ้ยเก่งมากน้องบิงเปิดตู้เย็น
ตู้เย็น หนึ่ง
ใช่ได้หนึ่งแล้วต่อไปสองต้องไปให้ตรงเลขสองนี่อันนี้ค่ะอันนี้โอเคเก่งมากอ๋อ
สอง สองอันไหนอ่ะ อ๋อเราต้องถือ
ต้องถือด้วยเก่งมากเก่งมากได้แล้วครับได้แล้วเอาอันไหนต่อเบอร์สามทำอะไรอ่ะโอ้โหเขาให้เตรียมเฟรนช์ฟรายด้วยอุ้ยเหมือนเราทำเฟรนช์ฟรายน้องบิงทำเสร็จแล้ว
หนูหนูก็กำลังจะทำเหมือนกัน
น้องบิงได้เฟรนช์ฟราย
พ่อหนูกินแล้ว
ทุกคน อร่อยไหม
อร่อยมาก
ทุกคนเรามีบ้านพักมีของกินต่อไป
พ่อหนูจะทำน้
ทำน้ำกันทำน้ำมีน้ำให้ทำด้วยโอ้น้ำเยอะมากเราต้องดูข้อหนึ่งก่อนข้อหนึ่ง
ำอืม
ข้อหนึ่งอยู่ไหน
เขายังอยู่นี้นี่
ใช่
ใช่หนูเอาแล้ว
เอาให้ตรงข้อหนึ่งนะ
เป็นไฟไว้ใกล้ได้แล้ว
ข้อสองโอ้ยพ่อ
โอ้ยบิงเป็นอะไรอ่ะ
ไม่ได้เป็นไฟแล้วเอ้ามิงเป็นไร
บิงเป็นอะไรอ่ะเอ้า เฮ้ยทุกคนของกินที่นี่มันมีพิษ น้องบิงตัวเอียงไปแล้ว น้องบิงน้องบิงต้องไปกินยาถอนพิษเร็ว อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
น้องบิงตัวเอียง น้องบิงน้องบิงเราต้องหายาถอนพิษอยู่ในหม้อสีดำๆอุ้ยนี่ไงเจอแล้วเจอยาถอนพิษแล้ว
เย
หายแล้วหาย้แล้วอุ้ยอุ้ย
หายไวมาก
บิงบิงลองกดที่หม้อสีดำสิ เขามีให้ทำน้ำซุปด้วยอ่ะ เอ้า
พ่อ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 
บิงออกมา บิง
พ่อแล้วพ่อจะให้หนูกดทำไม
บายบายไปช่วยน้องหน่อยนั่น
พ่อ พ่อให้หนูกดด้า
อุ้ยทุกคนที่นี่มีกับดักทุกคนถ้าเจอกล่องน้ำซุปหรือว่าเป็นหม้อต้มยาห้ามลงไปเลยนะ ไม่งั้นจะกลายเป็นหลุมศพแบบนี้เห็นหลุมศพไหม
ดีนะที่หนูยังไม่ตายอ่ะอุ้ย
อุ้ยเราเจอของแปลกอีกแล้วอุ้ยน้องบิงทำไก่ย่างน้องไบร์ทน้องไบร์ทตรงนี้มีไก่ย่าง
โอ
ไหนอะไหนอะ
้
ข้างนอกข้างนอกน้องไบร์ทออกมาเร็ว
A B D
ตรงนี้มีที่ร้องเพลงด้วย
จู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 ชะ
น่าสนุกมากอุ้ยติดเกาะนี้ก็ดีเหมือนกันนะเป็นเกาะฮาโลวีนที่
โอ้
เฮ้ยเฮ้ยเกือบ
อ้าว
พ่อ
อ้าวอ้าว น้องบิงเจอเครื่องดื่มล่องหนไหนบิงบิงให้พ่อดูหน่อย อุ้ยเขาเขียนว่าอะไร
พ่อ หนูหนูอยากลองอ่ะหนูอยากลองกดอ่ะ
น้ำ
ไหนกดแล้วมันเป็นยังไงน้องบิงเอาน้ำดื่มล่องหนมากินครับ ที่ที่ขวดน้ำเขาเขียนว่ามือถ้ากินแล้วมือจะหายบิง ไม่เชื่อลองดูนะเราจะลองกินมือหายไหม อุ้ยไม่หายก็ปกตินะ
โอเค ที่คุณ เรดจูด
เฮ้ยมือบิงหาย น้องไบร์ทน้องไบร์ทน้องไบร์ทลองกินเครื่องดื่มล่องหนที่เป็นที่เขียนว่าอะไรดี ตัวไหมตัวดูซิมีไหมอันไหนเขียนว่าตัว
ไหนอะตรงไหน
ใช่เราต้องเดินไปใกล้ๆแล้วมันจะขึ้นมันจะเขียนว่าตัวแล้วก็หัวนี่ไงนี่ไง
พ่อแบงค์หนูกินตัว หนูกินตัวเนี้ย
อ้าวแล้วตัวหนูหายไปแล้ว น้องบิงน้องไบร์ทตัวหายส่วนน้องบิงมือหาย ไหนไบร์ทขอดูชัดๆหน่อยอุ้ยตัวเป็นแบบล่องหนไปแล้ว
พ่อพ่อแบงค์อยากไปไปตรงนั้นอะ
ส่วนน้องบิงก็มือหายส่วนตรงนี้นะครับเป็นจุดนอนพักเหมือนลอยแพอยู่กลางทะเลเลยอะ
พ่อหนูกำลังตำส้มตำอยู่นี่
มีที่ให้ตำส้มตำ
เฮ้ย
ยำ
ด้วย
มันลอย
ยำยำ
ใครลอย
มันลอยไปมันลอยไป
หรอแพมันลอยหรอบิงบิงรีบกลับมา พ่อแบงค์คิดว่าเราจะไปสำรวจบ้านผีสิงกันไหม พ่อแบงค์เห็นตรงกลางนะครับ
อยากอยากไปดูในบ้านอ่ะบ้านบ้านบ้านใช่
เอาบ้านนี้ก่อนเหรอ แต่บ้านนี้มีความลับนะ
บ้านธรรมดา
เหรอ
ใช่ความลับอยู่ชั้นสอง
เหรอ
ชัดเหรอ
ใช่
ขอขึ้นไปดูหน่อยนะ
ขึ้นไปดูสิ นั่นไงเป็นห้องนอนของทาเคชิทาเคชิเนี่ยเป็นคนที่เสียชีวิตอยู่ที่เกาะนี้แหละ เด็กๆไม่กลัวกันเหรอ
โอ้ ออกไม่ได้
วางไม่ได้
ระวังนะระวังนะเห็นรูปไหมเห็นรูปทาเคชิยัง ทาเคชิเขาเสียชีวิตอยู่ที่เกาะนี้แล้วเขาก็ไปสิงอยู่ในบ้านผีสิง ตัวเขาเสียชีวิตอยู่ในบ้านผีสิง
งั้นเราไปตามหาเขากันไหมเดี๋ยวเขา
อุ้ย
เราเราไป
จะเกิดเหตุอะไรขึ้น
เราเราจะไปช่วยทาเคชิออกมาเหรอ
ใช่
ใช่
ไป
แต่ไม่ ทากิชิจะเป็นอะไรหรือเปล่ายังเนี่ย
นู่น ทุกคนทุกคนหยุดก่อนครับ อ่ะไบซูมให้ดูหน่อยว่าบ้านผีสิงอยู่ตรงไหนนี่บ้านผีสิงลอยอยู่กลางทะเลแบบนี้น้องบิงไปแล้วครับไม่เป็นไร เราจะเข้าไปในบ้านผีสิง
อุ้ย มีปลาด้วย
ใช่มีปลาด้วย
มีปลาด้วยเหรอ
ใช่
โอเค เด็กๆเด็กๆเวลาเข้าไปต้องจับมือกันไปนะ
โอเค
อุ้ยน่ากลัวจริงๆจริงๆมันน่ากลัวจริงๆจริง
เออใครอ่ะน่ากลัว เราเราไปดูตรงนี้กันก่อน
ๆไหนข้างนอกอุ้ยนี่ไงโลงศพของทาเคชิ ประตูทางเข้าอยู่ด้านนู้น
ไปไปไป
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนโลงศพมันเปิดได้ไหม
ไหน
เว้ย
อุ้ย
ฮ่าฮ่า
อุ้ยเราเจอตัวปลอม
เว้ย
อุ้ยอุ้ยเจออะไร มีอะไรอีกอุ้ยเหมือนมีสารน่ะมีสารเก้ามา
ใช่ศาลพระภูมิ
เขาเอาสารมาทิ้งกันอุ้ย
อุ้ย
เว้ย หนู
เจอทาเคชิไหม
เจอหนู
เจอหนูเหรอ
ว้า
เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยเบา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 
เฮ้ย
เออ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรของปลอม
เฮ้ย
ของปลอม
เออ
อุ้ยอุ้ยบิงบิงไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เฮ้ย
เจอยังเจอยังเราต้องหาทางออกด้วยนะถ้าเข้ามาแล้วมันจะออกยาก
อ้าย
อุ้ยโคตรตลก
ใช่ผีที่นี่ไม่น่ากลัวแต่เขามีป้ายบอกว่าห้ามเดินเข้าไปนะ เฮ้ยมีเพลงด้วยกดแล้วประตูมันจะเปิด ไบกดไว้บิงบิงบิงรีบมากดปุ่มเร็ว
กดกดตรงไหนอ่ะ กดตรงไหน
นี่พี่ไบออกแล้วโอ้โห
อุ้ยอุ้ย
กดตรงไหน
ว้าย
กดตรงไหน
อุ้ยช่วยน้องบิงหน่อยสิตอนนี้น้องบิงอยู่คนเดียว ในบ้านผีสิงบนเกาะร้าง ต้องออกอุ้ยอุ้ยอุ้ยมาโผล่ที่ไหนเนี่ยแล้วพ่อออกได้ไหมไบร์ท อุ้ยอุ้ยอุ้ยเหมือนเราขึ้นอยู่บนรถเหรอ ออกได้แล้วออกได้แล้วออกได้แล้วเจอห้องไฟฟ้า
ออกออกออกพ่อออก
โอ้
อุ้ย
โหน่ากลัวมาก อุ้ยอุ้ยอุ้ย
ทาง
ทางไหนต่ออ่ะ
ไปไป
อุ้ยดูดูดูอุ้ยดูคนนี้สิ
ตรงตรงพ่อตรงนั้น
ดูคนนี้สิ น่ากลัวมาก
ผี
อุ้ยตรงนี้เป็นมีด
ผีนั่นอ่ะพ่อแบงค์มาตรงไปข้ามไป
ตรงข้างๆใช่ไหม อุ้ยโดนมีดอ่ะ ออกไม่ได้
พ่อแบงค์โดนมีดไง
บายบายช่วยออกให้หน่อยสิ เอาครับเอาครับ
หนูว่าหนูอยากลองอ่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวให้พี่บายไปก่อน เออบายเก่งมากอุ้ยมีรูปโดเรมอนด้วยตรงนั้นมีรูปล่วงมาใส่เราอีก
อ้าย
ออกตรงไหนออกตรงไหน
ตรงนี้ตรงนี้
ออกตรงไหนนี่นี่เจอทางออกแล้วเจอทางออกแล้ว ทุกคนออกได้แล้ว
พ่อพ่อ
ออกได้แล้วอุ้ยใครทำมีคนติดหัวแล้วมาไบไบรีบไปกินยา
พ่อ
ตรงนั้นมีหม้อน้ำซุปอยู่เร็ว
ไหนไหนไหน
อุ้ยทุกคนมันเกาะหลังแล้วมาทุกคน
ฆ่าตัวตายได้ไหม
เร็วฆ่าตัวตายเลยบิงออกมาเลยทุกคนมันเกาะหลังแล้วมาอุ้ยน่ากลัวมากบ้านผีสิงที่นี่น่ากลัวที่สุดในแมปแล้วใช่ใช่กินเลย
ไม่ไม่ ไหนอะซุปตรงนู้นเหรอ เดี๋ยวเราไปกินเอง
ไปไปไป กินเลยกินเลย ทำน้ำซุปใช่โอเค
ทำน้ำซุปหรอ
เดี๋ยวมันจะตายแล้วมันจะหลุดออกจากตัวเราอุ้ยมันเกาะหัวพวกเราอยู่นั่นไง ดูสิมันจะหลุดไหม ดูซิออกมาซิไบร์ทออกมาเย้
นี่ไงเขาตายเขาตุยแล้ว
เขาตุยอยู่ในหม้อเลยทุกคน
แล้วหนูจะออกไงอ่ะหนูต้อง
บิงยังออกไม่ได้หรอ
พ่อแบงค์หนูอยากดื่มน้ำล่องหน
ออกไปเข้าใหม่
เรามาดื่มน้ำล่องหนสนุกกว่าเนอะในบ้านผีสิงน่ากลัวสุดๆเลยครับทุกคนถ้าใครอยากจะเจอความตื่นเต้นแบบนี้
เอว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 
ต้องมาแมปนี้เลยนะครับ
พ่อมีอีกนี่มีนอนเป
โอเคเรามาสำรวจแบบสดใสกันดีกว่าไหมว่าที่นี่มีอะไรน่ารักกันอีก
พ่อดูสิ
โอ้โหมีที่นอนพักริมน้ำด้วยเหรอ
มีตรงนี้ด้วย นี่เดี๋ยวหนูจะไป ทำอาหาร
อืมไปทำอาหารกันมีน้ำมะนาวด้วย โหบ้านผีสิงที่น่ากลัวเนาะ
ใช่ใช่น่ากลัวเลย
แล้วเราก็หาทางกลับอุ๊ยไบร์ทไบร์ทหยุด พ่อแบงค์เห็นอะไรบางอย่าง
อะไร
ผีกระสือ
โอ้
ไบร์ท อุ้ยอุ้ยเขาให้เราเป็นผีกระสือได้
ไม่เอาเขาเขาให้เป็นก็ได้ไม่เป็นก็ได้
อ๋อเหรอน้องบิงอุ้ยทุกคนน้องบิง
แต่ไบร์ทไม่อยากเป็น
<laughs> น้องบิงเป็นผีกระสือไปแล้ว
ก็จะกลับ
ไหนพ่อขอดูหน่อย อุ้ย
แล้วเราจะนอนยังไงอ่ะหนูอยากลองดูอ่ะ
เดี๋ยว พ่อขอดูว่ามันแวบแวบไหมอุ้ยดูสิมันมีแวบแวบด้วยเป็นผีกระสือ <laughs> น้องบิงตลกอ่ะ
พ่อหนูอยากลองไปนั่งอ่ะมันจะนั่งยังไง
แล้วมันหนูจะนั่งได้ไหมอ่ะ อุ้ยถ้าเรามีแต่หัวกับไส้มันจะนั่งได้เหรอ
จะทำอะไรได้ไหม
ใช่แล้วถ้าเรา
ลองลองดูดูสิ
อุ้ยมันทำอะไรไม่ได้แล้วล่ะ
ไม่หนูจะลองนั่ง
อ่ะนั่งสินั่ง นั่งก็นั่งไม่ได้ อุ้ย อุ้ย <laughs> เราเราเอาเราเหมือนเราเอาไส้มาวางอยู่บนเก้าอี้เลยใช่ไหมบิง ดูสิ อย่างเท่เลยอ่ะอุ้ยแล้วถ้าเราเป็นผีกระสือแล้วเราเข้าบ้านผีสิงดีไหม เข้าไหมเราไม่กล้าเข้าแล้วเนาะ น่ากลัวมาก เราไม่อยากเข้าบ้านผีสิงละ
งั้น เราไปทำไอติมกัน
ดูซิมีอะไรให้เราทำอีกเราทำพิซซ่าไหม
ไหนอะทำยังไงตรงไหน
อยู่ในบ้านครับทุกคนในแมปนี้เราสามารถเรียนรู้การทำพิซซ่าได้ด้วยไม่น่ากลัวนะเป็นพิซซ่าธรรมดาไปเราไปทำพิซซ่ากัน
อ้าวทำไมอ่ะ
วิธีการทำพิซซ่านะครับเราต้องไปที่ขั้นตอนที่หนึ่งก่อนเบอร์หนึ่งอยู่ไหน
นี่
เบอร์หนึ่งอยู่ในตู้เย็น โอเค
แล้วก็เบอร์สอง
เบอร์สอง
ขอขอไปไปทำมั่งได้ไหม
มามาบิงเข้ามาทำพิซซ่าเลย มา
นวดแป้งยังไง
นวดแป้งอุ๊ยนวดเสร็จแล้วต่อไปเบอร์สามเลยครับ
ทำเลย
เบอร์สามนี้เราทำหน้าพิซซ่าครับทุกคน
ทำพิซซ่าทำพิซซ่านี
อุ้ย่ต่อไปเบอร์สี่
เออเบอร์สี่อยู่ไหน
เบอร์สี่อยู่ไหนอ๋อเตาอบเตาอบ โอเค เราพิซซ่าไปอบเลยครับน้องบิงก็มาทำเหรออยากกินพิซซ่าเหมือนกันเหรอ
ใช่
อุ้ยงั้นเย็นนี้เย็นนี้เรากินพิซซ่าจริงกันไหม
ได้
ว้าว เอาไปเข้าเตาอบเลยครับอุ้ยเตาอบนานจัง อุ้ยอุ้ยเสร็จแล้วไบร์ทไบร์ทเอาออกมาได้ไหม อุ้ยได้แล้วอุ้ยเราไปกินกัน นั่งโต๊ะนั่งโต๊ะกินพิซซ่าดูทีวีอะไรจะมีความสุขไปสั่นนี้ใช่ไหม
นี่
<laughs> อุ้ยหมดแล้วอ่ะ
เข้าห้องน้ำไปอาบน้ำก่อน
อุ้ยอันนั้นห้องน้ำเหรอ เอาแล้วมีห้องน้ำด้วยอุ้ยบ้านหลังนี้ก็ดีเกาะนี้ดีมากๆเลยมีทุกอย่างเลย แต่ที่สำคัญมีบ้านผีสิงครับไม่ชอบเลยกลัวมาก
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปไป ไปดูห้องนี้หน่อย
ใครเปิดน้ำนี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยเราเจอ surfboard
สะบัด
งั้นเราก็เอาไปเล่นได้สิ
ไปไปไปพี่ไว้หยิบเลยเร็วๆไปไปไป
หรือว่ามันหยิบไม่ได้
หยิบได้
อ๋อบิงหยิบได้ไปไปไป นี่นี่นี่
มาก็
น้องบิงน้องบิงเอา surfboard ลงนะครับงั้นเราได้กลับบ้านแล้วสิไปขึ้น surfboard วิธีกลับบ้านก็คือใช้ surfboard ครับทุกคน ไปครับไปครับ เย้ได้กลับบ้านแล
หนู้ก็มีหนูก็มี
ว ไปเร็วบิงบิงไปเร็ว ทุกคนครับและแล้วเราก็ได้ออกจากเกาะนี้นะครับเรามีทั้งอาหารมีเครื่องดื่มสุดท้ายเรามี surfboard
บิงบิงเราไปด้วย
เราได้เล่นกระดานโต้คลื่นกลับบ้าน
บิงเราไปด้วยได้ไหม เราไปด้วยเราไปด้วยเราก่อน
ไปครับ ไปโหน้องบิงออกไปไกลแล้วเหรอ
ขับยากขับยาก
ขับยากขับยากไปกลับบ้านแล้วถ้าเราตรงไปตรงนู้นน่ะมันจะถึงบ้านเรานะจริงๆอุ้ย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 ถึงแล้วถึงแล้ว
ใช่
อุ้ยมาถึงมืดเลยอะ
ใช่
โอ้โหไกลมากถึงฝั่งแล้วครับทุกคน
โอ้ พ่อเรามานั่งพักกันเถอะ
เหนื่อยมากๆและที่นี่ไม่ใช่เกาะนะที่นี่คือบ้านเมือง
พ่อ
พ่อแบงค์เขาเขาอัปเดต
เรามากิน
ฮาโลวีนแล้วนะ
ไหนครับโอ้โห
นี่
ใส่ชุดฮาโลวีนมาเลยและวันนี้ก็เป็นวันที่สามสิบเอ็ดตุลาวันฮาโลวีนแล้วที่เมืองแห่งนี้เขาก็เลยตกแต่งด้วยธีมฮาโลวีน
พ่อดูสิบ้านหนู
อ๋อบ้านหนูก็น่ารักนะส่วนพี่ไบร์ทไปบ้านบิงกันไหม
ได้
ไป
บ้านบิงอยู่หลังไหน
บ้านบ้านเพื่อนหนู
บ้านอยู่หลังไหนครับบิง หลังสิบเอ็ด
หลังที่สิบเอ็ด เพื่อน
เดี๋ยวเราไปดูบ้านฮาโลวีนหลังที่สิบเอ็ดกันนะ
บ้านเพื่อนหนู
นี่
ใช่เพื่อนเหรอ
ใช่
ใช่
บ้านของคิดหน้า แต่คิดหน้าเขาไม่เปิดประตูให้เรานะสิทำไงอะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
คิดหน้าเขาไม่อยู่เหรอ แต่เขามีฟักทองอยู่นะ
หน้าเขาอยู่
แล้วแล้วมีผีน้อยแคปเปอร์ติดหลังไบร์ทมาด้วย <laughs> น่ารักมาก
พ่อโดนหนูทำสิ
หนูก็ทำน่ารัก
พ่อแบงค์พ่อแบงค์
ว่าไงครับ
เราสร้างบ้านกันไหม
เราสร้างบ้านของเราเองแล้วให้บิงมาอยู่ด้วยนะไบร์ท
โอเค
เอาบ้านที่มันเป็นฮาโลวีนอ่ะเพราะว่าวันนี้วันฮาโลวีนไง มีหลังไหนดีที่มันจะมี
นี่
นี่นี่
ฮาโลวีน
ตรงนี้
หลังนี้
เยอะๆได้เลยได้เลย
ใช่
ทุกคน
มันเปิดไฟได้ด้วย
บ้านสีดำฮาโลวีนของเรา ว้าว สวยอะ รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่งเรากำลังจะเข้าไปสำรวจบ้านกันแล้วอูบ้านหลังนี้ทำจากสีม่วงเลยเหรอเนี่ย
พี่ไบร์ท
นี่นี่มัน
เปิดไฟให้หน่อย
อูมันมืดมากเลย
เดี๋ยวเราแป๊บนึงนะ
ไฟมีหลายสีเลย
นี่ไฟมีหลายสีสีแดง
อุ้ย โอ้โห
น้ำเงินแล้วก็สีเขียวสีชมพู
โอ้โห
เอาสีแดง
ก็มี
เอาสีขาวก่อน
จะได้เป็นสีเหลือง
สีขาวก่อนจะได้แบบมองชัดๆใช่
สว่างอ่ะ
ที่บ้านหลังนี้มีของเยอะแยะมากมาย มีห้องนอนถึงหมดสามห้อง เราไปดูห้องนอนกันไหม
อือฮึ
ไปครับ ห้องนอนจะอยู่ชั้นสองนะครับ ถ้าเราเข้ามาแล้วจะเจอเตียงนอน ตู้เสื้อผ้า แล้วก็ห้องกระจก นี่เป็นห้องอาบน้ำแบบใหญ่มาก มองเห็นวิวถนนด้วย และตอนนี้ เราก็สำรวจบ้านจนเสร็จแล้ว <laughs> สนุกมากครับทุกคน กว่าเราจะออกจากแมปนี้ได้ กว่าเราจะกลับบ้านได้ เราผ่านอะไรมาเยอะแยะ แล้วที่สำคัญเราเจอกระดาน surfboard ใช่ไหม อยู่ในบ้าน
ใช่
เราถึงได้กลับมาที่เมืองนี้ได้ สนุกไหมครับ
ดู
งั้นสำหรับคลิปนี้เราก็ลาไปก่อนนะครับ
ฝากเพื่อนๆกดติดตามกำลังใจให้ช่องบิงบายด้วยนะ
ฝากเพื่อนๆกดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องบิงบายด้วยนะครับ
บ๊ายบาย
ว้าว